เขาลงไปเล่นนะ อ่า นี่เขาดูดิ โคตรสวยอ่ะ ผมเป็นนึงนะผมขอไปจับสัมผัสน้ำก่อนนะ นี่ก็จะมาเจอ นี่ทุกคนครับผมเลย
โอ้ดีอ่ะ
อ๋อทุกคนเขาบอกว่าเข้ามาดูน้ำตกนะ
นายเฮ้ยบ่ยมันแล
นี่ให้กว่านะมั้ง
กว่า呀。
เขาบอกเขาตามมาทำไมบอกผมมาดูตามผมมาดู ว่าเขาจะทำอะไรของเขานะ มันก็มืดก่อนตอนนี้ก็เริ่มจะบ่าย 3แล้ว ทุกคนเราก็นานๆทีเรามาชมธรรมชาติเนี่ยเราก็รู้สึกดีนะแต่เราไม่อยากมารบกวนเขานะทุก แล้วก็ นั่งรอสักนึงผมก็รู้สึกแบบมันเย็นมากตรงเนี้ย ทุกคน เอามาเลย
เอาเฮ้ย
เอา
อะไรอ่ะ หายไปเลย
ก็ขอกราบสวัสดีพี่ป้านาอาพี่พีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องวินคนเล่นกับพี่นะคนดู ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะก็วันนี้ผมรู้สึกดีมาก ที่ผมได้ไปหายกอลัมแล้วก็ผมอะได้ขึ้นมา นานๆทีผมจะขึ้นมาตรงนี้นะพี่นะเห็นไหมตรงนี้ ที่ของเมืองลับแลนะที่พี่แฟงได้เคยมานะผมอะจะมาเป็นครั้งแรกนะไม่รู้ว่าวันนี้จะเจออะไรบ้างคนผมก็ได้เดินมาตามร่องน้ำนะแต่มันเป็นคนละทางกับไอเมืองไอกอลัมนะพี่ๆนะคนแต่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะคือร้อนมากตอนนี้คือตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2ละคุณ ตอนนี้ผมได้มาถึงที่ไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะเจอชายลับแลไหมที่พี่แฟรงค์ได้เจอนะคือถ้าผมมีบุญก็น่าจะเจอผมน่าจะไม่รู้ว่าจะเจอไหมพี่คนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ก็อีกอย่างหนึ่งคือห้ามกดความโฆษณาของผมนะเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้ผมอีกช่องทางนึงคุณดูเดี๋ยวเราจะไปชมกันว่าวันนี้เราจะเจอไหมเราต้องขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าหรือว่าผมไม่กล้าขึ้นไปนะหรือว่าขออนุญาตหรือเปล่านะพี่นะทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจผมด้วยไปทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเราไปห้องไปครับโอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่ ถิ่นนี้นะ นี่นะสวยมากพี่ๆนะน้ำนี่เขียวอื้อเลยนะสวยมากเลยนะ น้ำนี่เขียวธรรมชาติเลยนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปค่อยๆ ตรงนี้น้ำมันก็ลึกๆหน่อยนะพี่นะ โอ้โหมีน้ำตกด้วยนะโอ้โห น้ำนี่สวยมากเลยพี่ น้ำมันสวยมากเลยพี่ ทุกคน ไม่รู้ว่าวันนี้ผมเจอ เข้าไหมนะพอดี ผมมีปลา มีอะไรด้วยนะพี่ดูโหสวยมาก คนบรรยากาศที่นี่สวยมากๆเลยนะ ผมยอมรับนะโคตรสวยอะ ดูในกล้องนี้ไม่สวยเท่านี้ ของจริงนะพี่ๆนะ ดูดิ คนโอเค โอ้ยพี่ๆโหสวยมากพี่ๆครับ คนคือข้างบนมันจะมีเขาเรียกว่าน้ำตกนะพี่ๆ เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตกกันเลย ผมบอกแค้นในกอลัมน์นั้นมากเลย เดี๋ยวผมจะเอามาคืนรอบหน้านะคือมันโหดมากแรงมันเยอะมากแต่ตอนนี้เราไม่ต้องไปสนใจกอลัมน์นะ ผมแก้แค้นมันคืนนะ โหทุกคนดูดิ โอ้ย โคตรสวย พี่ทุกคนโคตรสวยผมไม่เคยเจอน้ำตกสวยขนาดนี้นะ นานๆทีก็จะเจอในป่านะพี่นะ โอ้ยน้ำสวยมาก เราลงไปเล่นหน่อย อ่า โอ้ยคนดูดิ โคตรสวยอ่ะ ผมเป็นนึงนะผมขอไปจับสัมผัสน้ำก่อนนะ นี่ก็จะมาเจอ พี่ ยังสวยอ่ะและน้ำนี่คือเย็นมากเลยนะ ในที่สุดผมก็ได้มาเจอสักที ครั้งแรกในชีวิต <coughs> ที่ผมมาเจอน้ำตกแบบนี้สวยๆธรรมชาติแบบนี้นะ โอเคทุกคนไป เดี๋ยวเราจะลงไปดูว่าเขาจะอยู่ไหม สนามนี้สวยมากนะผมชอบตรงน้ำตกกันมากเลยนะ ไปครับทุกคน สวยมาก พอใจแล้ววันนี้ที่มา ถึงจะไม่พอใจกับไอ้คอลัมน์นั้นก็ตาม ก็อย่างว่าแหละมันเจอเราครั้งแรกมันก็ต้องโหดนะ มันต้องแบบดูเพราะมันห่วงที่ห่วงทางมันนะ โอ้ย วันนี้เราได้มาเจอสักทีน้ำตก ที่สวยแบบธรรมชาตินะ เดี๋ยวนี่ อย่างนี้สวยมาก เฮ้ยใครวะ
นาเคมาดาเล
เฮ้ย เฮ้ยใครวะ
เลคุกเลเลเลมาเลเคพุสเมเล
ฮะ
นาก็เลเพเล
นี่แฮคือตาตวีละ ไอ้เกมอ่ะ
เคมาดาเล เนบอ
ผมพูดไม่ถูกยังไงอ่ะไอ้เกมตะบุคคลเลยแฮคือหนังสือ
ตาบุคคลเล
บ่อยๆเนี่ยมั้ง เลยแฮตัวประสาทตะงานนี่
อาบุษานี่ ที่ตัวชุ
ใครวะ
ญานี่
ไอ้เกมมาตาแหละ
นี่มาเลยนะนี่
เกมลิงมั้ง
แล้วก็เก็คือ รถยาบ้า
ฮะ ทุกคนเขาถามว่าผมเป็นใครนะผมบอกว่าผมเป็นหลานพี่แก๊งนะที่มารอบที่แล้วอ่ะเขาคงไม่เจอผมไม่เคยเจอผมนะพี่ๆนะ คน เขาคงไม่เคยเจอผมนะ
နေ ချူကေဟဲလေချလေ
เดี๋ยวให้ลูกตับพลาเนี่ยมั้ง
ငါလေခွာမလဲ
ดีเลยกว่า
နေလား
เล็กว่า ตะคาเนี่ยมั้ง น้ำตกเนี่ยมั้งเล็กว่าน้ำตก คนผมถามว่า
လေနေနေပါ
เขาถามว่าผมไปทำไมเขาไปไม่ได้นะ
နေလား
ผมว่าผมไปดูน้ำตกแล้วพี่ๆนะ อ้าว เนาะ ทุกคนผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะ ตอนนี้แฮตะกาเหรอ ในแฮแล้วตะโกไปเหรอ
ဘာတိရပါ
ฮะ
ငါဘူခန်နေ
ซีเลยวะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน รูถ้ำเหรอ ใช่ปะ เฮ้ยคนใช่ว่ะ รูถ้ำว่ะพี่ๆทุกคน ใช่รูถ้ำทุกคน เฮ้ยทำไมผมเดินมาเมื่อกี้ผมไม่เจอวะ เฮ้ยผมเดินมาเมื่อกี้ผมไม่เจอนะ ดอก ไม่ฮะอย่าแฮแล้วมาเกิดตะทิ้งเหรอ
ဘာနေ လာလေသူဘာတိုက်သူဘာသူဘာ
ทุกคนเขาบอกว่าบุญไม่ถึงนะบุญยังไม่ค่อยถึงอ่ะ
အဲ ဘာနကတိယော
อ๋อ เขาบอกว่าต้องมาบ่อยๆนะ ถ้ามาแบบครั้งเดียวเราจะไม่เห็นนะเพราะว่ามันเป็นเมืองแบบลับแลนะพี่ๆนะ ทุกคน
ဟေနော်မြောချူလီယာ
เอามีวิลลี่เอาทีวิลลี่
နေရ ပါ လေကူဒါလေ
แน่ขึ้นแล้วนี่แหละ
လူရအလူဘီလေနေဘော
นี่บอกเขาอยากแค่หาหม้อไอ้ตัวที่แบบไอ้ตัวที่ตาโตนี่ซูเกอร์
ဒီကကွန်မီပါ
มี ทุกคนเขาถามว่า มาหาเขาทำไมมีอะไรหรือเปล่าผมบอกว่า
来日提呀。
เออ น้ำสวยมาก ผมยอมรับเลยตรงนี้สวยจริงนะพี่ๆนะดู สวยมากเลยนะพี่ๆ โดนเลยฮะแล้วเดือดเหรอ
Yani
อ่า
o ya.
โอ้โหคนเขาบอกเขาอยู่หลายคนนะในถ้ำนะเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะผมถามอ่ะ เขาบอกเขาไม่ได้อยู่คนเดียวเขาอยู่เยอะนะ รอบที่แล้วพี่แฟรงค์มาก็ เขามากันสองคนทำไมวันนี้เขามาคนเดียวนะพี่ผมก็งงนะ น้องมีวิลลี่อ่ะ
Yani
อ่า
bak bu ya ba. Ya mi ya ji bu ku na ni.
อ๋อผมถามว่าเขากินข้าวอาบน้ำเสร็จยังเขาบอกเขากินหมดเรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2แล้วอย่างว่า แล้วตะโกนให้บ่า
我
อ่า
黑吧，就我摆的黑吧。
อ๋อ
你来这里也不，我过来。
เออยังมีแล้วนอวี
哦，鱼。
นี่ เขาถามว่าผมชื่ออะไรนะเขาบอกชื่อวินนะครับเรียกคนภาษากะเหรี่ยงเขาจะชอบชื่อผมว่าน้องวินนะนอวีนะนอวีเขาจะ
那你都，我们家你们我来不的，
นอวี
啊，你那边来了，
อ๋อเขาบอกมีคนอยู่ใน
那边的那边你不出。
อ๋อทุกคนเขาบอกเขามีเด็กคนหนึ่งนะที่ชื่อเหมือนผมเลยนะ <coughs> ผมก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะพี่นะ ชื่อเขาบอกชื่อน้องวีนะเขาบอกว่ามีคนอยู่ดิมีคนที่อยู่ในถ้ำนะว่าชื่อน้องวีเหมือนกันนะพี่นะ นึกเลยไปแล้ว
我的包
อ๋อเขาบอกเขาจะไปข้างบนนะ ไหนแล้วจะมาหัว ฮะ
มา
อยู่ไปแรกครับ เขาจะไปข้างบนนะไปทำไมก็ไม่รู้ โอ้ย น้องทุเลเหลือเกิน เดินตามเขาไปดีกว่าผมว่าเขาจะทำอะไรของเขา ตรงนี้สวยมากน้ำลายเป็นน้ำเลยนะ
我有你。
คนเดินไวจังวะ เดินโคตรไวเลย ผมเดินก่อนจะได้แต่ละก้าวเนี่ยโอ้โห นี่ทุกคนครับผมเลย
โอ้ดี
อ๋อทุกคนเขาบอกว่าเขามาดูน้ำตกนะ
นายเฮ็ดบ่ยมันแล
นี่ให้กว่านะหมอ
กว่า呀
เขาบอกเขาตามมาทำไมผมมาดูตามผมมาดู ว่าเขาจะทำอะไรของเขานะ ตรงนี้ก็สวยมากๆเลยนะผมชอบมากเลยตรงเนี้ย ชอบมากๆเลยตรงเนี้ย ตอนแรกมันไม่มีน้ำเลยน้ำแห้งแจกเลยนะพี่นะ น้ำโคตรสวยเลยพี่
ดีโอดี
เนินก็เลยพอ
เดี๋ยวนี้
มันก็เลยพอแล้ว เข้าไปนะของเขาวะ
เดี๋ยวกูช่วยให้นี่
เข้าไปนะของเขาวะ เอ้ย
ว่ากูยังให้เอาวะ
เขาบอกมันต้องเรียกใครมาเยอะแยะนะเขาบอกผมไม่มีใครมาเลย
อยู่ดูเว็บอ่ะ
อ๋อ
แล้วเจ๊นะ
เขาบอกมันไม่ดีกับพวกเขานะที่แบบ แค่คนมารู้จากที่ลับๆแบบเนี้ยเยอะแยะนะ ยังจะให้โกดงบอ่ะ
นี่
เม่
แล้วนายกลุ่มอยู่กันนี่
อ๋อมันต้องเรียกใครมาเยอะแยะนะ
เรื่องที่ทำไม่บ่
ตรงนี้เป็นที่สวยงามมากๆ เขาตั้งกล้องกันไม่รู้ตั้งกล้องได้ไหม เขาก็เป็นคนดีนะ เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะ เขานั่งสมาธินะพี่นะ เขาทำอะไรของเขาวะ นั่งสมาธิแหละไม่รู้ ชันมากเลย ผมไปโดนหลังอะไรทุกอย่างเนี่ย วันนี้ผมก็มาคนเดียวนะรอบที่แล้วก็เพื่อนใหม่ก็มาเป็นเพื่อนนะที่เป็นกอที่เป็นที่กอล่ำนั่นแหละมาทำร้ายพวกผมสองคนนะเพื่อนใหม่ก็อยู่บ้านน้าผมนะ ตอนเนี้ย ผมก็ต้องเดินลงไปไกลเหมือนกันนะ แต่มันเดินมาคนละทางเมื่อกี้นะ เขานั่งสมาธินะเราจะไม่รบกวนเขานะปล่อยเขานั่งสมาธินะพี่นะ มันจะมาไม่ได้ เขาทำอะไรเขาบอก นั่งสมาธิเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอยู่ดีๆก็ เงียบๆกับผมแล้วก็นั่งสมาธิเถอะ น้ำมามาแล้ว น้ำมามาแล้ว
โอ้ แล้วลูกมีเดีย
เนี่ยจะทิ้งยาดอกเลิกตะมัวแล้วแค่ครึ่งนาวอู้แล้วตะ ตะ โป๊ะบนเนี่ยเอาได้อู้ยีเหรอ
ก็กู้บาตกันเนี่ยรอดตายมีเลย
อ๋อ
มีรอดที่ดี
ทุกคนผมได้ข่าวว่ามันมีคนหนึ่งนะที่เข้าไปนะ ไม่รู้ว่าคือใครนะพี่เดชหรือเปล่าเออน่าจะใช่พี่เดชแหละ เขาผมถามว่ายังอยู่ดีกินดีไหมเขาบอกอยู่ดีไม่ต้องห่วงนะ เรื่องเนี้ย คน
ว่าน้องมีที่ดีก็พูดกับว่า เรามีอะไรคิดดิ เดชิโน
โอเคครับ เขาบอกว่า <coughs> ไม่มีอะไรก็รีบกลับไปแล้วมันจะเริ่มเดี๋ยวมันก็มืดก่อนตอนนี้ก็เริ่มจะบ่าย 3แล้ว ทุกคนเราก็นานๆทีเรามาเจอธรรมชาติเนี่ยเราก็รู้สึกดีแต่เราไม่อยากมารบกวนเขานะทุก แล้วก็ นั่งรอสักนึงผมก็รู้สึกแบบมันเย็นมากตรงเนี้ย ทุกคน เอาเฮ้ย เอา อะไรอ่ะ หายไปเลย เอ้า เออ พี่หายไปเลย เอ้า บอกเขานั่งแป๊บนึงแล้วก็เขาก็หายไปเลย เขากลับเลยเหรอวะหรือว่าไง โอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะพี่ๆนะทุกคน อยู่ดีๆเขาก็บอกว่าเขาจะอยู่สักแป๊บนึงแล้วเขาก็หายไปเลยนะพี่ๆนะ โอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสวัสดีครับ